ข้าวนาขวัญมีดียังไง เมล็ดข้าวแต่ละเมล็ดมาจากความใส่ใจของเกษตรกรชาวสว่างอารมณ์ ข้าวมีเมล็ดที่สวยงาม มีกลิ่นหอมเด่นเป็นเอกลักษณ์ นุ่ม และต้องไม่มีมอดแมลง และที่สำคัญที่สุดต้องไม่มีสารพิษตกค้างอีกด้วย ข้าวนาขวัญเกิดจากความดูแลเอาใจใส่จากเกษตรกรของเรา เรามีขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐานผ่านการรับรองเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าข้าวของเราไม่มีการใช้สารพิษตกค้างจริงๆเราได้นำเทคโนโลยี ยู ที ดี อาร์ เอฟ ด้วยเครื่อง BioQ มาติดตั้งที่สหกรณ์ของเรา เทคโนโลยี ยู ที ดี อาร์ เอฟ หรือ Uniform Thermal Distribution of Radio Frequency คือรูปแบบการให้ความร้อนสม่ำเสมอ โดยใช้คลื่นความถี่วิทยุ เพื่อใช้กำจัดแมลง และไข่ที่อยู่ในเมล็ดข้าว โดยใช้เวลาอันสั้น ปราศจากการรมยาและสารเคมีการนำสุดยอดนวัตกรรม การกำจัดแมลงและไข่แมลงนี้ ทำให้ข้าวนาขวัญ คือข้าวที่คุณมั่นใจว่าคุณจะได้ข้าวที่ดีและปลอดภัยแน่นอนเราตั้งใจอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ จากความเอาใจใส่ของพวกเราข้าวนาขวัญ ข้าวไทยไร้มอด ปลอดสารเคมี